การถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงและทำความสะอาดกรองดักน้ำสำหรับรถตักล้อยางคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน รถตักล้อยางคูโบต้า โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งาน คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง หากมีน้ำและสิ่งสกปรกเจือปนในน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ผู้ใช้งานถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงและทำความสะอาดกรองดักน้ำ ตามชั่วโมงการใช้งานและบำรุงรักษา โดยจอดรถบนพื้นที่ราบ วางอุปกรณ์ต่อพ่วงลงให้สุด ล็อกเบรกจอด ดับเครื่องยนต์ ปลดคันเกียร์ไปในตำแหน่งว่าง และดึงกุญแจออกก่อนทำการตรวจสอบทุกครั้งการถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถอดปลั๊กถ่ายใต้ถังน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อระบายน้ำที่อยู่ในถัง และปิดปลั๊กถ่ายกลับที่เดิมให้แน่น ตรวจสอบระดับน้ำปนเปื้อนในถังน้ำมันเชื้อเพลิง และทำความสะอาดกรองดักน้ำโดย ปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิง และถอดกรองดักน้ำออก เทน้ำทิ้ง และทำความสะอาดถ้วยกรองด้วยน้ำมันเชื้อเพลิง จากนั้นใส่กลับเข้าที่เดิม และเปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อให้น้ำมันไหลผ่าน จากนั้นให้ทำการไล่อากาศในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง และทดสอบการทำงานของเครื่องยนต์ การไล่อากาศในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง หลังเปลี่ยนไส้กรองเชื้อเพลิงแล้ว ทำการไล่อากาศออกจากระบบเชื้อเพลิง โดยบิดสวิตช์สตาร์ทไปที่ตำแหน่งรันประมาณ สิบ วินาที จากนั้นทดสอบการทำงานของเครื่องยนต์โดยสตาร์ทเครื่องยนต์ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด